ร่วมปันฝันโดย Diamond Blue ผงเง่าบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ โทร ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
คุณผู้ชมคะและเวลาที่ทุกคนร่วมลุ้นและรอคอยมาถึงแล้วค่ะ เพราะว่าในตอนนี้น้องเจกำลังจะเข้ารับการผ่าตัดจากโรงพยาบาล World Medical Center ทางจักษุแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ จะช่วยเหลือให้น้องเจกลับมามีชีวิตปกติได้กี่มากน้อย
หากฝันเธอดูช่างแสนไกล
สิว่าตอนนี้เราไปร่วมให้กำลังใจกับเขาเลยค่ะ
เส้นทางที่มองไม่เห็นใคร มืดมนจนเหนื่อยและล้ามาเท่าไร หัวใจไม่มีทาง
เออผมสงสารเขานะครับ
แบ่งความทุกข์ให้ฉัน
นี่ตอนนี้เขาได้รับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
จะขอแบ่งฝันให้เธอ
ยานอนหลับยานอนหลับไปแล้วส่วนหนึ่งเพื่อเตรียมตัวสำหรับการผ่าตัด
รอยยิ้ม ที่พร้อมจะนำทางไป
แต่ว่าทำตัวแข็งไม่ยอมนอน แล้วก็กลัวด้วยครับ
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป
เอาละครับแต่งตัวพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปส่งน้องข้างในกันนะฮะ
ความหวังที่รอวันใหม่
เอ่อ
อยู่อีกไม่ไกลไม่นานในสักวัน
ไม่ใช่น้องแท้ๆของผมนะครับไม่ใช่ลูกผมนะครับ แต่ตื่นเต้นมากครับ ข้างในเป็นห้องปลอดเชื้อต้องดูแลตัวเองกันหน่อยนะครับ ต้องระวังมากๆครับ
พรุ่งนี้ยังมีความหวังใหม่ แสงไฟก็ยังไม่สิ้นทาง แสงดาวพรางพราวไม่จืดจางห่างไกล เหมือนใจเราเคียงข้างกัน แบ่งความทุกข์ ให้ฉัน จะขอแบ่งฝันให้เธอ กับรอยยิ้ม ที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่
เอาละครับวันนี้ผมแต่งตัวสดใสมากมารับน้องผมนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้เข้าห้องผ่าตัดไปแล้วผมหวังนะว่าคงไม่มีอะไรให้พวกเราทุกคนต้องห่วงนะครับหวังด้วยกันนะครับ น้องอยู่ในห้องนี้ พร้อมไหม
แบ่งความทุกข์
เชิญครับ
ให้ฉัน
เปิดแล้วเดี๋ยวได้ของเล่นละเดี๋ยว
ผมลุ้นอยู่นะครับ
ขอ
เพราะว่าเห็นกระบวนการในระหว่างผ่าตัดด้วยเตรียมตัวแล้วก็เห็นก่อนน้อง
ก็ดีนะคะไม่บวม
พร้อมจะนำทาง
ก่อนที่จะทำการผ่าตัด ก็ แต่ระหว่างนี้สงสารหน่อย
ไม่บวมไม่มีขี้ตา เรียบร้อยดี
เอ โอเคไหมฮะสภาพข้างนอกตอนนี้
ดีมากเลยค่ะ ไม่มีขี้ตาเลย
ไม่มีขี้ตาหมอบอกว่าดีมากเลย
รอแล้วรอแล้ว
อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานฝันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย
คุณผู้ชมครับพวกเราลุ้นอยู่ใช่ไหมครับว่าน้องเป็นยังไงบ้างถามคุณหมอเลยดีกว่าครับคุณหมอครับน้องเจเป็นยังไงบ้างครับ
จากการผ่าตัดเมื่อวานนะคะ ก็ผลการผ่าตัดเรียบร้อยดีค่ะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ใช้เวลาผ่าตัดสั้นกว่าที่คิดไว้ด้วยนะคะ
ครับผม
คิดว่าผลคงจะออกมาดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับผมคือเราต้องห่วงอะไรกับน้องอีกไหมครับจากเคสนี้
ส่วนมากเราหลังผ่าตัดเนี่ยเราก็จะดูเรื่องของว่ามีการอักเสบติดเชื้อไหม แล้วก็มีร่างกายทั่วไปมีไข้มีเจ็บคออะไรไหมนะคะ
อือฮึ ครับผม ครับผม
ในช่วงแรก ส่วนในช่วงหลังก็คงจะต้องดูเรื่องตาเขาว่าที่ผ่าไว้ตรงไหม คอเอียงหายหรือยัง
ครับผม
ในวันแรกอาจจะยังตรวจไม่ค่อยได้ชัดเจน เพราะว่าเด็กอาจจะยังไม่ค่อยลืมตานะคะเพราะยังเคืองๆอยู่บ้างอะค่ะ
ครับผม คือหมายถึงวันนี้
ค่ะ วันนี้เขายังเคืองตาอยู่บ้างอาจจะไม่ยอมลืมตา
ครับผม
ทำให้เราดูเรื่องของตาเขว่าดีขึ้นหรือไม่เนี่ยยังไม่ชัดเจน ก็จะนัดมาดูอีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
อีกหนึ่งสัปดาห์น่าจะรู้ผลได้ชัดเจนกว่านี้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
การดูแลตัวเองหลังจากนี้นะครับ
ส่วนใหญ่การผ่าตัดกล้ามเนื้อตาเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ต้องน่าเป็นห่วงมากนะคะ เรื่องของการดูแลหลังผ่าตัด เพราะว่ากล้ามเนื้อตาเนี่ยเป็นการผ่าตัดภายนอกลูกตา
ครับผม
นะคะ ซึ่ง เอ่อ เขาจะมี แอคทิวิตี้ ตามปกติได้
คุณหมอครับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณผู้ชมมีบุตรหลานที่เป็นโรคตาเขเนี่ยต้องระวังดูแลรักษาตัวยังไงบ้างเชิญคุณหมอฝากถึงทางบ้านด้วยครับผม
สำหรับโรคตาเขในเด็กเนี่ยนะคะ ก็มีหลายท่านอาจจะเข้าใจผิดคิดว่า เอ่อ เป็นเรื่องที่รอได้ รอจนโตก็ได้ไม่พามานะคะ จริงๆแล้วเมื่อเจอเนี่ยตั้งแต่เล็กๆก็ควรที่จะรีบพามารักษานะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดปัญหาแทรกซ้อนได้นะคะ อย่างเช่นถ้าทิ้งไว้ก็อาจจะทำให้เกิดตาขี้เกียจนะคะ ซึ่งอันนี้ต้องรีบรักษานะคะ หรือบางคนก็อาจจะทำให้มีเรื่องของคอเอียง ซึ่งบุคลิกเขาก็จะเสียไป
โอเคนะครับฟังแบบนี้ก็สบายใจแล้วนะครับสรุปได้ความว่าไม่ว่าบุตรหลานของคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่พาเขาไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดไปเร็วรักษาได้เร็วนะครับจำไว้แค่นี้ง่ายๆครับแต่ตอนนี้ ไปดูเจ้าเจดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง ผมกำลังทดสอบการมองเห็นของเขาอยู่นะครับของเก่านี้สังเกตได้ไหมครับว่าเขาจะแบบ เอียงๆอย่างนี้นะทำได้ใช่ไหมฮะอ่าเห็นนะที่มองตรงๆแล้วคอไม่เอียงนะ